โอเค วันนี้ผมก็จะมาเปิดบาโฟ888เลยนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเหมือนเดิม speedrun let's go
ปึ๊บ มาอันแรก ข้ามไม่มีอะไรน่าสนใจข้ามข้ามข้าม อันนี้ได้ทรายโอเคไปต่อไปต่อ เป้าหมายคือ ชนะซิลแต่ถ้าอย่างน้อยได้สัตว์เลี้ยงนะถือว่าจะดีมาก เกมใช้ได้ไหนเนี่ย ภาพความทรงจำ จับไข่ไม่จับมาเลย ถังทอง เอ๊ะมันได้เลย เนี่ยต่อเอ๊ะ ของแบบว่า ตกสี่มุมเนี่ย ขอได้สักอันสิ Holy moly เออ อ้าว สวัสดีครับ เข็ม โอเค3 โลสุดท้าย ไม่ได้อะไรเลย โอ้โห
5โลสุดท้าย ปึ๊บ แล้วเราก็จบกันไปแล้วครับกับบาโฟ888มึงไปทำอย่างอื่นดีกว่าไอ้เวน